สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดื่มกาแฟยังไงให้เป็นดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือมีกาแฟบดนะคะ กาแฟที่เราจะบด มีเกลือ มีมะนาว มีน้ำผึ้ง ก็ชุดทำกาแฟนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้มกาแฟก่อนนะคะ เราจะต้มกาแฟ ใครสะดวกแบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นกาแฟดำนะคะ ขั้นตอนแรกเราเติมน้ำลง ใครที่จะใช้โมกาพอตนะคะ หรือหม้อต้มกาแฟ แล้วก็เติมน้ำ อย่าลืมนะคะ เติมนี้อย่าให้มันเกินไอ้ช่องตัวนี้ปุ่มตัวนี้นี่ค่ะ ระบายอากาศตรงนี้นะคะ เพื่อให้มีช่องระบายอากาศเติมเข้าไป อ่ะ ให้มันนะคะ แล้วก็เอามาใส่กาแฟด้วยกันค่ะ ตบๆไปใส่เข้าไปหมุนให้แน่นเลยนะคะ หมุนปิดให้แน่นเลยค่ะไปค่ะ เอาไปต้มกัน วันนี้ต้มโมกาพอตนะคะ ด้วยเตาแก๊สนะคะ ก็จะต้มจนกว่าจะให้กาแฟที่เราใส่อยู่ด้านตรงนี้นะคะ ให้มันถูกดันขึ้นมาด้วยไอน้ำนะคะ ก็รอสักพักค่ะขณะที่รอกาแฟเดือดเราก็จะมาเตรียมในส่วนที่เราจะทำให้การกินกาแฟของเรานั้นเป็นดีท็อกซ์นะคะ ก็เตรียมมะนาวนะ ผ่ามะนาวออกมา ผ่าแล้วก็เราจะมาแบ่งครึ่งเพื่อจะให้ได้สอง สองถ้วยนะคะ ก็แบ่งครึ่ง บีบน้ำมะนาวไว้รอเลยนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้กลับข้างซะหน่อยเพื่อให้ได้น้ำมะนาวออกมาเยอะๆนะ ใช้มะนาวครึ่งลูกต่อน้ำกับต่อกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ ที่ สูตรที่เราจะทำ ที่บ้านทำกินนะคะ หลังจากนั้น จากนั้นเราก็ เติมเกลืออยู่นิดนึงนะคะ ใส่เกลือไป ประมาณนี้ค่ะ ต่อกาแฟหนึ่งแก้วของเรานะคะ เกลือก็มีประโยชน์ ในการดูแลสุขภาพของเรา อันที่สองที่เราจะใส่เข้าไป ใส่รอไว้เลยนะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง สองช้อนนะคะ สองช้อนชา เป็นยาระบาย เป็นยารักษาโรคนะคะ ใส่เข้าไป ก็ในนี้ก็จะมีน้ำมะนาวนะคะ เกลือ แล้วก็น้ำผึ้งสองช้อนชาค่ะ มาดูกาแฟว่าพร้อมในการเสิร์ฟยัง ว้าว มาแล้วค่ะ กาแฟเรา ปิดไฟเลยนะคะ ได้เวลาแล้วเทกาแฟลงไป เหยือกนี้ก็จะได้กาแฟสองแก้วนะคะ จากนั้นเราก็คนค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว หลังจากที่เราดื่มกาแฟนี้ที่เรา ใส่มะนาวใส่เกลือ นะคะ ใส่น้ำผึ้ง หลังจากที่เราดื่มไปแล้วก็ สักครึ่งชั่วโมงได้ ร่างกายลำไส้เราก็พร้อมในการทำงานก็คือสามก็จะปวดท้องเข้าห้องน้ำก็จะล้างลำไส้ดีท็อกของเรานะคะขับของเสียออกจากร่างกาย ถ้าใครสนใจลองไปทำดูนะคะ ยังไงแล้วอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อดู คลิปใหม่ๆจาก แอร์-โล่ แฟมิลี่ นะคะ ขอบคุณค่ะ